สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านของอาหน่อยแน่นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันในการทำคลิปดวงความรักค่ะ ให้กับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะชาวมังกรนะคะ รอกันนานนิดนึงนะคะ ขออภัยมากๆ เดือนนี้อาจารย์ ภารกิจเยอะนะคะ ไปต่างจังหวัดมาหลายวันนะคะ วันนี้กลับมาทำให้แล้วนะคะ ดวงความรักของชาวมังกรนะคะ มีนาคม 2568 จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยว มาลุ้นกันค่ะสำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะคะ จะแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะคะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัว แอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ NHOINA นะคะ หน่อยแน่นะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปค่ะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อันนี้จะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ ไพ่อาจจะมีการสลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้นะคะ พลังงานใบแรกของ ชาว มังกรนะคะ Dog barking นะคะ Advice from a friend โอ้ชาวมังกรนะคะ คุณอาจจะได้รับคำเตือนคำแนะนำอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับ การไม่ประมาทนะคะ ในเรื่องราวความรักหรือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่มันอาจจะทำให้ความรักระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นได้นะคะ สัญญาณเตือนขึ้นมานะคะ จากเพื่อนที่หวังดีกับเรานะคะ Horse นะคะ Short journey ความรักของคุณเป็นการ ความรักทางไกลไหมนะคะ ต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ อาจจะเหมือนกับมีสัญญาที่จะต้องเดินทางมาหากันหรือเปล่านะคะ ในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ ขอดูต่อนิดนึงนะคะ Unlock happiness นะคะ Be vulnerable and open yourself to real love หรือว่าอันนี้อาจจะเป็นพลังงานของคนโสดก็ได้นะคะ คนโสดที่เพื่อนอาจจะเตือนว่ามังกรอย่าเพิ่งปิดใจไปนะคะ ความรักมันไม่ได้มีอะไรที่มันเลวร้ายไปซะทั้งหมดนะคะ ทุกอย่างมันมีทั้งด้านที่ดี ด้านที่ไม่ดีนะคะ ต่อให้คนโสดชาวมังกรอาจจะเจอความรักที่ร้ายๆ ความรักที่ไม่ดีมานะคะ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าความรักครั้งต่อไปของชาวมังกรเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ต้องแย่เสมอไปนะคะ change นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงดีๆ ที่เข้ามาทำให้คุณเปลี่ยนใจนะคะ free นะคะ เปิดใจให้กว้างนะคะ เหมือนกับยอมรับนะคะ ให้กับคนดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ expose นะคะ เหมือนกับปัญหาที่มีอะไรบางอย่างก็คือ ปลดเปลื้องมันออกไปนะคะให้ใจสบายขึ้นให้ใจผ่อนคลายขึ้นนะคะพร้อมที่จะรับพลังงานดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มีกุญแจใจแล้วนะคะแสดงว่ามีคนอยากเข้ามาไขกุญแจใจของคุณแล้วนะคะชาวมังกรหรือว่าอาจจะมีคนเข้ามาสนใจคุณนะคะอาจจะสื่อความหวังดีผ่านมาทางเพื่อนของคุณหรือเปล่านะคะอยากแนะนำให้รู้จักกันหรือเปล่านะคะแต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของ มันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่คุณค่อนข้างมีกำแพงในใจของคุณก็ได้นะคะที่ทำให้คนรักของคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณได้นะคะเพราะนั้นคุณอาจจะต้องเปิดใจออกไปเพื่อให้เขาเข้ามาเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงนะคะเพื่อให้ความรักมันก้าวพัฒนาต่อไปได้นะคะ Sweet Allure Embrace the unknown and let love bloom on its own นะคะ พลังงานไพ่ที่ขึ้นมาก็คือบทสรุปเป็นไพ่ใบนี้เลยนะคะเหมือนกับ คุณจะต้องเปิดใจจริงๆนะคะปล่อยให้ความรักนะคะ let love bloom นะคะปล่อยให้ความรักเข้ามาเบ่งบานนะคะปล่อยให้ใครบางคนเข้ามาทำเรื่องราวดีๆนะคะแสดงความรักความห่วงใยกับคุณนะคะให้เป็นไปตามธรรมชาติให้ไปในเส้นทางที่มันควรจะเป็นนะคะอย่าไปตำหนิอย่าไป ขัดขวางหรืออย่าทำอะไรให้มันเสียเรื่องเสียการนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เขาไม่กล้าเข้ามาใกล้มากกว่านี้อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันยุติลงแค่นี้นะคะเพราะนั้น ชาวมังกรนะคะความรักของคุณไม่ว่าจะเป็นแฟนกันมีคู่แล้วนะคะหรือว่าคนโสดที่กำลังจะมีคนเข้ามาเนี่ยอาจารย์ว่าอาจจะต้องเหมือนกับอย่ายึดติดกับอะไรบางอย่างที่มันอาจจะทำให้ความรักของคุณเกิดปัญหาขึ้นนะคะ Mystery นะคะอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องที่คุณอาจจะเหมือนกับ ไม่เปิดเผยให้ใครรู้นะคะเรื่องราวลึกลับนะคะหรือนิสัยอะไรแปลกๆในตัวของชาวมังกรนะคะหรือตรงนี้ไพ่สลับตัวตนกันได้ที่อาจจะต้องเหมือนกับค่อยๆปรับเปลี่ยนนะคะให้อีกคนนึงเนี่ย เข้าใจตัวตนของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะหรือใครที่อาจจะมี โลกส่วนตัวสูงมากเกินไปนะคะอาจจะต้องปล่อยให้เขาได้เข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของคุณบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อให้ความรักมันสามารถเข้าอกเข้าใจแล้วก็เรียนรู้กันและกันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ Believe นะคะขอให้เชื่อมั่นในพลังงานความรักของคุณนะคะ Let go แล้วก็ไปต่อเลยนะคะสำหรับความรักที่กำลังจะเบ่งบานนะคะ bloom ในใจของคุณนะคะชาวมังกรอ่ะ พลังงานของไพ่ Oracle ขึ้นมาแบบนี้นะเดี๋ยวมาดูซิว่าแล้วเรื่องราวความรักนะคะจากไพ่ทาโร่จะเป็นยังไงนะคะชาวมังกร อู้หนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งถ้วยเป็นไพ่ของความรักแรกพบนะคะ Love at first sight นะคะ หรือความรักครั้งแรก ความรักที่ยังมีต่อกันนะคะ ความรักที่ยังรักแบบ ลึกซึ้งไม่เสื่อมคลายนะคะหนึ่งถ้วยตรงนี้เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมนะคะว่าจะเป็นยังไง7เหรียญค่ะ ราชินีเหรียญนะคะ มีไพ่ของเมจิกเชียนค่ะ แล้วก็ราชินีดาบ มีไพ่ของ The Emperor ค่ะ สามไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของ10เหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่ของอัศวินไม้เท้าค่ะ สี่ถ้วยค่ะ เรื่องราวตรงนี้ของชาวมังกรนะคะอันไหนแน่ว่ามันเป็นเรื่องราวของความรักบางคู่เนี่ยรักกันมานานแล้วนะคะ อาจจะรักกันมา7ปีแล้วนะคะ แล้วมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่รักมั่นคงมากๆนะคะ รักแบบไม่เสื่อมคลายมากๆเลยมากๆเลยก็ได้นะคะ พลังงานคนรักของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ เป็นคนไกลนะคะ ต่างจังหวัดต่างชาติ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ฉลาด คนที่มีความรู้นะคะ หรือเป็นชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลก็ได้ เขาเป็นคนที่อาจจะเหมือนกับตั้งอกตั้งใจนะคะ ในการทำงานหาเงินในการมองหาความก้าวหน้าให้กับชีวิตของเขานะคะ หรือเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะ The Emperor นะคะ เหมือนกับ หรือตรงนี้เรื่องราวอาจจะเป็นตัวของคนรักของคุณนะคะ ที่อาจจะเหมือนกับมีตัวตนค่อนข้างสูง แล้วก็อาจจะมีโลกส่วนตัวหรือมีกำแพงอะไรค่อนข้างสูงหรือเปล่านะคะ ด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนที่ มีอีโก้สูงนะคะ หรือมุ่งมั่นแต่ในเรื่องงานนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยโรแมนติกหรือเปล่านะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ มันอาจจะทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาอะที่ผ่านมามันเหมือนกับ มีช่วงที่ดีตกหลุมรักนะคะ ในช่วงแรกๆอะรักกันหวานแหววมากๆ แต่เหมือนกับพอต่อมาเนี่ยเขาอาจจะเหมือนกับมีความบ้างานนะคะ มีความสนใจแต่เรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ หรือต้องดูแลลูกน้องบริวารลูกน้องของเขานะคะ หรืออาจจะมีลูกติดเขาอาจจะวุ่นวายนะกับการดูแลลูกของเขาก็ได้นะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ชาวมังกรคุณรู้สึกว่า คุณก็รอนะ คุณก็อยากได้โอกาสนะคะ ในการที่จะเข้าไปในความรักในความสัมพันธ์นี้ให้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ พลังงานตรงนี้มันเหมือนกับเมื่อเวลาที่ คุณจะพยายามเข้าหาเขานะคะ สี่ถ้วยอ่ะ มันเหมือนกับ เป็นจังหวะเป็นโอกาสอะไรที่มันไม่ เขาเรียกว่าอะไรเดียมันไม่สมหวัง มันไม่สมประสงค์นะคะ มันไม่สมดังใจเลยนะคะ เหมือนกับมีอุบัติเหตุ มีอะไรเข้ามาขัดขวางนะคะ ทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาในช่วงเวลาเนี้ย มันดูเหมือนกับสี่ถ้วยอะนะคะ มันดูเหมือนกับมีความเบื่อเบื่อ มีความเหนื่อยเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้นะคะ พลังงานตรงนี้ถ้าเกิดเป็นคนที่แต่งงานแล้วนะคะ แต่งงานด้วยกันแล้วเหมือนกับต่างฝ่ายต่างอยู่ด้วยกันนะคะ เพื่อดูแลช่วยเหลือกันในเรื่องครอบครัวในเรื่องของธุรกิจนะคะ มันเหมือนกับมีฝ่ายหนึ่งที่ลืมไปเลยนะคะ ถึงความรักที่เคยแบบ หวาน เคยลึกซึ้ง เคยดูแล เคยโรแมนติก แต่อีกฝ่ายหนึ่งยังคิดถึงนะคะ หนึ่งถ้วยความรักที่หวาน ความรักที่โรแมนติกตรงนั้นอยู่นะคะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อ มีไพ่ของ9เหรียญค่ะ เมื่อกี้มีพลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูขึ้นมาด้วยนะคะ The Star พลังงานชาวกุม 1เหรียญค่ะ 3ถ้วยค่ะ มีไพ่ของ8เหรียญนะคะ 8ไม้เท้าค่ะ ราชินีไม้เท้านะคะ 4ดาบค่ะ ราชาเหรียญค่ะ แล้วก็6ถ้วยนะคะ พลังงานตรงนี้นะ ฉันว่า คนรักของคุณเนี่ย เหมือนกับ เขาอาจจะได้รู้นะคะ ได้เข้าใจอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ย 9เหรียญน่ะ เขาอาจจะปล่อยให้คุณเหงา ปล่อยให้คุณเหมือนกับ อยู่ลำพังนะคะ หรือเขาอาจจะกรณีที่เป็นแฟน สามีภรรยาเป็นแฟนกัน เขา support คุณแต่เรื่องเงินหรือเปล่านะคะ แต่ว่าไม่ได้มีเวลาให้คุณหรือเปล่านะคะ ชาวมังกรหรือตรงนี้ไพ่สลับตัวตนกัน คุณให้แต่เงินทองความสะดวกสบายให้กับเขานะคะ แต่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันกับเขาหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยพยายามนะคะ ที่จะเหมือนกับ เข้าใจความรู้สึกนะคะของคนรักของคุณมากขึ้นนะคะหรือคนรักของคุณเข้าใจความรู้สึกของคุณมากขึ้นนะคะเหมือนกับมีการตั้งเป้าหมายอะไรใหม่ๆร่วมกันแล้วนะคะอาจจะอยากใช้เวลาในการที่อยู่เคียงข้างกันมากขึ้นนะคะหรือเหมือนกับมีเวลาที่จะได้ไปใช้ชีวิตด้วยกันนะคะใช้เงินใช้อะไรด้วยกันนะคะ แล้วก็3ถ้วยอันนี้อาจารย์ว่าดีนะมันเป็นไพ่ของ reunion ก็ได้นะคะมันเป็นอะไรที่เหมือนกับ อาจจะหาเวลาที่จะทำกิจกรรมอะไรบางอย่างด้วยกันมากขึ้นนะคะไปไหนไปกันเฮไหนเฮกันจากก่อนหน้านี้ที่อาจจะไม่ค่อยได้สนใจนะคะปล่อยให้ก้าวเหรียญน่ะต่างฝ่ายต่างไปฉายเดี่ยวนะคะหรือตอนนี้ออกงานด้วยกันมากขึ้นก็ได้นะคะหลังจากที่อาจจะห่างหายตรงนี้ไปนานนะคะหรือบางคู่อาจจะเป็นลักษณะของปล่อยให้ฉายเดี่ยวจนคุณแบบคนแบบนินทาแล้วนะเกิดปัญหารักร้าวอะไรระหว่างคุณกับคนรักหรือเปล่านะคะแต่เหมือนกับมีนาคมนี้นะคะมังกรจะกลับมาสยบข่าวลือนะคะว่าที่ห่างหายไปนะคะอาจจะด้วยไม่มีเวลาให้กันต่างฝ่ายต่างยุ่งกับงานกับธุรกิจก็ได้นะคะสามถ้วยกลับมา ไปไหนมาไหนด้วยกันทำอะไรด้วยกันนะคะในขณะเดียวกันนะคะอาจารย์ว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พยายามเข้ามาช่วยเหลือดูแลหรือให้กำลังใจนะคะในการอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ในการที่อีกฝ่ายหนึ่งกำลังสร้างความสำเร็จอะไรบางอย่างในเรื่องงานเรื่องธุรกิจของอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้นนะคะคอยช่วยเหลือคอยเป็นราชินีไม้เท้านะคะที่อยู่เคียงข้างคอย support ซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะเหมือนตรงนี้มันมีความเข้าใจอะไรกันมากขึ้นแล้วนะคะในความรู้สึกเหงาๆนะคะมันก็กลายเป็นว่าสี่ดาบสามารถอดทนได้รอคอยได้นะคะเข้าใจในเป้าหมายของอีกฝ่ายมากขึ้นนะคะเหมือนคุณกับเขาเนี่ยอาจารย์ว่า ในเป้าหมายอะไรบางอย่างของชีวิตคู่ของคุณเนี่ยมันมีความรักมันมีความผูกพันที่มั่นคงต่อกันนะคะคุณถึงได้ประคองความรักกันได้มายาวนานถึงได้ข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมาด้วยกันนะคะ6ถ้วยนะคะคุณอาจจะเหมือนกับเป็นคู่ที่แตกต่างกันนะคะในเรื่องของอายุในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาอะไรก็ตามนะคะแต่เหมือนกับสุดท้ายอ่ะพอห่างหายกันไปนะคะก็คิดถึงนะคะก็โหยหากันนะคะก็จะกลับมาในการที่จะสร้างความรักให้เหมือนกับมันมีความอบอุ่นมันมีความโรแมนติกอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะเหมือนกับอันนี้เป็นภาพในอดีตที่คุณกับเขาสวีทหวานกันมากๆแล้วตอนนี้มังกรเองนะคะอยากจะทำให้ความสวีทหวานระหว่างคุณกับเขาเนี่ยกลับมาดีต่อใจเหมือนกันอีกเหมือนกับเมื่ออดีตอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะนั้นในมีนาคมนี้ถึงมีพลังงานดีๆที่เข้ามาที่จะทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย กลับมารักกันมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานของคนรักของคุณซิว่าเดือนนี้เขาจะทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะ ราชดาบค่ะ สี่ไม้เท้าค่ะ 1ดาบค่ะ The Emperor นะคะ โอ้ คนรักของคุณอาจจะเป็นคนไกลนะ ชาวต่างชาติหรือเป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นเจ้าของกิจการก็ได้ 10 เหรียญ พลังงานขึ้นมาดีนะ เหมือนกับคนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบเอาจริงเอาจังนะคะ ในการทำงานในการทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ มีเป้าหมายที่ชัดเจนก็ได้นะคะ แล้วเหมือนกับเขาอาจจะกำลังประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้สี่ไม้เท้านะคะ เหมือนกับเขาพยายามเข้ามาเริ่มต้นในเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ ให้กลับมา มีความรู้สึกดีๆ ความรักความอุ่นในครอบครัวยิ่งกว่าเดิมนะคะ หรือเขาเหมือนกับว่า เขาเรียกว่า สร้างความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของฐานะ ในเรื่องของเศรษฐกิจในครอบครัวได้แล้วนะ 10 เหรียญก็คือไพ่ครอบครัวที่มีความสุขสมหวังนะคะ ทั้งเรื่องเงิน ทั้งเรื่องความรักนะคะ ทั้งเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะคะ เหมือนเขาเป็นคนที่วางแผนสิ่งนี้มาตลอด แล้วเขาก็พยายามทำนะคะ ให้สำเร็จจนได้นะคะ เพื่อคุณนะคะ หรือว่าเพื่อคุณกับลูกๆของคุณก็ได้นะคะ เพราะว่านี่คือไพ่ของครอบครัวที่ดีมากๆนะคะ หรือถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นคนที่เพิ่งเป็นแฟนกันนะคะ เหมือนเขาก็วางแผนไว้แล้วนะคะ ว่าจุดหมายปลายทางระหว่างคุณกับเขาเนี่ย จะต้องมาถึงการมั่นหมายแต่งงานนะคะ คุณเป็นคนที่เขาตัดสินใจแล้วเลือกแล้วนะคะ ที่จะ ให้เข้ามาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันกับเขาเป็นแฟนเขานะคะ หรือแผนที่จะมั่นหมายแต่งงานกันนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานของชาวมังกรเองบ้างนะ Wheel of Fortune ค่ะ The Empress ว้าว เขาเป็น The Emperor คุณเป็น The Empress <laughs> เป็นไพ่พลังงานของไพ่คู่จริงๆนะคะ มีไพ่ของ9เหรียญค่ะ Magician นะคะ มีไพ่ของ4เหรียญค่ะ พลังงานก็ขึ้นมาดีเช่นกันนะคะ สำหรับเรื่องราวความรักตรงนี้นะคะ ชาวมังกรนะคะ คุณรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนฝันมากๆก็ได้นะคะ การที่คุณมีเขาเข้ามาในชีวิตเนี่ย มันทำให้ชีวิตคุณมั่นคงนะคะ มีความสะดวกสบายมากขึ้น หรือเขาผลักดันคุณทำให้ชีวิตเนี่ยมันก้าวหน้านะคะ เดินมาในถึงจุดที่ประสบความสำเร็จมากๆในชีวิตคู่ของคุณกับเขาก็ได้นะคะ Wheel of Fortune แล้วก็ The Empress นะคะ หรือตอนนี้ คือคุณสองคนเนี่ยสร้างฐานะด้วยกันนะคะ จนมีความมั่นคงเป็นระดับเศรษฐีแล้วก็ได้นะคะ 9 เหรียญ The Empress นะคะ หรือตอนนี้คุณไปใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นแดนไกลหรือเปล่า Wheel of Fortune Magician นะคะ เขาเป็นคนพาคุณไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะทำให้คุณมีชีวิตที่สี่เหรียญนะมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเลยนะคะ ไม่ขาดไม่อะไรแล้วนะคะ บางคนในช่วงเวลานี้อาจจะโชคดีนะ Wheel of Fortune โชคดีทั้งในเรื่องของโชคลาภโชคดีทั้งในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ อาจจะมีบ้านมีรถมีอะไรใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ หรือคนรักของคุณเป็นคนที่เปย์ให้กับคุณก็ได้นะคะ เพราะนั้นมีนาคมนี้นะคะชาวมังกรเหมือนกับเรื่องราวความรักของมังกรเองนะคะจะมีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ โอกาสดีๆเข้ามานะคะยังไงก็ส่งกำลังใจไปให้นะคะ ขอให้ความรักของมังกรนะคะ มีความสดใสมีความสุขนะคะ เราไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ